โอเคค่ะ อาจารย์คะเรียนถามในเรื่องของบทบาทของโรงเรียนท้องถิ่นหลังจากที่วันนี้มีการสัมมนา Active Learning แล้ว อาจารย์จะนำไปปรับบทบาทในการเรียนการสอนยังไงบ้างคะตรงนี้ค่ะ
จากแต่เดิมนะครับโรงเรียนส่วนใหญ่ที่เป็นท้องถิ่นนะครับคุณครูส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการสอนในรูปแบบเดิมๆ
ค่ะ
ก็คือการสอนแบบบรรยายหรือว่าอาจจะมีการให้เด็กได้ทำแบบกิจกรรมบ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับในวันนี้หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กระบวนการในการจัดการเรียนรู้ที่เป็น จี ไฟว์ ห้า Step นะครับ ก็จะทำให้เด็กๆนะให้คุณครูของเราเนี่ยครับไปปรับนะครับวิธีการเรียนการสอนนะครับในรูปในรูปแบบที่เป็น Active Learning เนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้รูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นในเชิงรุกนะครับก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมมากกว่าที่เรื่องของการบรรยายนะครับซึ่งก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับการเรียนรู้ด้วยการแบบมีความสุขในการเรียนห้องเรียนครับ
ค่ะ เท่าที่ดูแล้วในการอบรมที่เริ่มมาตั้งแต่วันนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างคะความตื่นตัวของคุณครูรู้สึกแบบยังไงบ้างคะ
ก็แรกๆคุณครูก็ก็จะงงๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการสอนในรูปแบบใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในวันนี้หลังจากที่ผ่านกระบวนการไปแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะเกิดความตระหนักแล้วก็เรียนรู้นะครับถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้สุดท้ายทุกคนนะครับก็จะมองถึงการพัฒนาของเด็กๆทุกคนว่าก็ควรจะได้รับการเรียนรู้แล้วก็มีความสุขในห้องเรียนครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีครูค่ะ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์คะมุมมองผู้บริหารของโรงเรียนนะคะกับการสนับสนุนให้บุคลากรหรือว่าครูเรียนรู้ระบบ Active Learning เนี่ยสำหรับโรงเรียนอาจารย์เองมีความให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
โดยปกตินะตอนนี้นะครับหลังจากที่สพฐมอบนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ Active Learning มาเนี่ยโรงเรียนของเราก็พยายามปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนนะครับให้เป็น Active Learning โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนิเทศการสอนในห้องเรียนของเราเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการนิเทศการสอนในห้องเรียนในรูปแบบ Active Learning นะครับก็มีการส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยใช้วิธีการก็คือ Active Learning นะครับในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมากขึ้นนะครับก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของการใช้เกมนะครับการใช้กิจกรรมกลุ่มนะครับหรือว่าการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในห้องเรียนได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
อาจารย์มองว่าอะไรที่จะเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมหรือว่าอาจารย์หรือว่าครูจะลำบากมากขึ้นไหมคะเพราะบอกว่า Active Learning เนี่ยมันต้องใช้วิธีการหรือว่าใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ในปัจจุบันผมมองว่าคุณครูส่วนใหญ่เป็นคุณครูรุ่นใหม่นะครับแล้วคุณครูเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีในการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเทคโนโลยีนะตอนนี้คุณครูนะครับหลายๆคนของเราเนี่ยที่เป็นครูรุ่นใหม่เนี่ยใช้เทคโนโลยีได้คล่องมากนะครับจากการที่ผมลองไปนิเทศตามห้องเรียนต่างๆนะครับก็จะพบว่าคุณครูเนี่ยแทบจะมีปัญหาน้อยมากนะครับคนที่จะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครูที่อยู่ในวัยที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ก็ค้นพบว่าคุณครูหลายๆท่านก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีนะครับนำมาจัดในการเรียนการสอนในห้องเรียนเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ยุคสมัยของบุคลากรเองเนี่ยหรือว่ามันจะส่งผลในเรื่องของทัศนคติหรือวิสัยทัศน์ไหมคะ
มีผลมีผลนะครับเพราะว่าถ้าเป็นครูรุ่นเก่าอาจจะมองว่าเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็เป็นการที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแต่ผมมองว่าถ้าหากว่าคุณครูเนี่ยทุกคนนะมีความ ตั้งใจนะครับที่จะพัฒนาการเรียนการสอนให้มันเปลี่ยนไปในรูปแบบ Active Learning เนี่ยผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่คุณครูเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็เรียนรู้วิธีการแล้วก็เทคนิคต่างๆในการจะในการใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นครับ
ค่ะ อาจารย์มองว่าเด็กๆเนี่ยพอเราจะปรับแผนการเรียนการสอนไปเนี่ยเด็กๆจะชอบไหมคะ
สังเกตดูจากที่ผมไปสังเกตในห้องเรียนนะครับห้องไหนที่คุณครูเป็น
ค่ะ
Active Learning เนี่ยเด็กๆจะดูมีความสุขนะครับว่าทุกทุกคนได้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆได้เล่นเกมได้ใช้โทรศัพท์มือถือซึ่งตอนนี้มันอยู่ในมือเด็กๆทุกคนอยู่แล้วนะครับในการเรียนรู้รู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากกว่าการที่จะนั่งฟังครูบรรยายหรือว่านั่งจดตามที่คุณครูบอกหรือว่านั่งแค่ทำแบบฝึกหัดเท่านั้นครับ